สวัสดีครับท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องผลการประชุมสุดยอด กรณียูเครนนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ที่ผ่านมาครับ มีการประชุมสุดยอด กรณียูเครน ระหว่าง ประธานาธิบดีทรัมป์ และก็ประธานาธิบดี ปูติน นะครับที่อลาสก้า แล้วก็ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมคือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการประชุม ร่วมกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์ กับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน แล้วก็ในวันเดียวกันอีกครับก็มีการประชุมระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับผู้นำของยุโรป ผู้นำนาโต้ แล้วก็ทาง อี ยู และก็รวมถึงผู้นำของ สหสหราชอาณาจักร นะครับ ในวันเดียวกัน วันนี้เราก็จะมาศึกษาพิเคราะห์ นะครับถึงผลการประชุม ทั้งสองสถานที่นะครับคือที่อลาสก้า กับที่วอชิงตันแต่ที่วอชิงตันนั้นก็มีการประชุมสองส่วน อย่างที่ผมบอกไปแล้ว เราจะพิเคราะห์โดยการพิจารณาจากคำแถลงของผู้นำครับ หลังจากการประชุม อยากจะให้ดูท่านแรกนะครับ ที่แถลง คือประธานาธิบดีปูติน หลังจากประชุมที่อลาสก้าเสร็จเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ย ได้มาแถลงต่อสื่อมวลชนพร้อมกันกับ ประธานาธิบดีทรัมป์ ท่านใช้เวลาประมาณแปดนาทีครึ่ง จริงๆท่านทรัมป์เนี่ยท่านใช้เวลาสี่นาทีในการแถลง ท่านปูตินใช้แปดนาทีครึ่ง ก็ อาจจะพอเข้าใจได้ ถ้าเราได้ฟังคำแถลงของท่านนะครับ ผมฟังแล้วความส่วนตัวเนี่ยเหมือนกับท่านได้เตรียมมาอย่างเต็มที่ เหมือนกับการ เตรียมเพื่อจะกล่าวสุนทรพจน์อย่างหนึ่ง แต่วันนี้เราคงไม่ได้ เข้าไปฟัง หรือเอาคำพูดของท่านเนี่ยมาร้อยกรองร้อยเรียง ให้ทุกท่านได้ทราบแต่คงจะเอามาเฉพาะสรุป แต่ท่านผู้ใดที่สนใจก็ไปฟังดู นะครับ ประธานาธิบดีปูตินได้สรุปในสี่ประเด็นใหญ่ๆนะครับประการแรกสุดเนี่ย ท่านได้พูดถึง ก็คือเป็นการพูดเพื่อแสดงความรู้สึก เพื่อบอก ให้คู่สนทนาก็คือ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ทราบว่า ประเทศรัสเซีย มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก ที่อยากจะสานสัมพันธ์ นะครับ เป็นปกติ กับ ทางสหรัฐอเมริกา ท่านได้กล่าวว่า เหตุที่มาประชุมที่อลาสก้าเนี่ยหมายถึงท่านปูตินนะท่านกล่าวว่า เหตุที่มาประชุมที่อลาสก้าเนี่ย เพราะว่า เหมือนกับ เป็นการประชุม ของบ้านพี่เมืองน้อง ที่อยู่ชิดติดกัน นะครับเพราะสถานที่ประชุมเนี่ยคืออลาสก้าของอเมริกาในปัจจุบันเนี่ย นะครับ อยู่ห่างจากรัสเซียถ้าพิจารณาจากเกาะจากเกาะนะสองเกาะที่อยู่ตรงกลางมหาสมุทรเนี่ยนะครับ เป็นเกาะไม่ใหญ่นักเนี่ย นะเกาะหนึ่งเป็นของรัสเซียเกาะหนึ่งเป็น ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยห่างกันแค่สี่กิโลเมตร นะเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าวัดระยะกึ่งกลางก็ห่างกันแค่สองกิโล เพราะฉะนั้นท่านก็ ชี้ว่าเนี่ยเป็นการมาพบ กับเพื่อนบ้าน เวลาที่ท่านลงจากเครื่องบินมา ท่านก็ได้กล่าวทักทาย นะครับ นะกับ ท่านก็คงได้ทักทายเช่นนั้นจริงว่าท่านสวัสดีเพื่อนบ้าน ยินดีที่ได้พบกัน นะได้พบกันกับทุกคนที่มีสุขภาพแข็งแรงมีชีวิตที่ดี นะครับ ท่านได้พูดต่อไปว่า นะครับ 阿拉斯ก้าเนี่ยก็เป็นมรดก ทางประวัติศาสตร์ระหว่างรัสเซียกับ อเมริกาเพราะในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ก็มีความร่วมมือของสองประเทศ นะครับในการ ต่อสู้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คือร่วมกันทหารสองฝ่ายกับประชาชนนี่ก็ร่วมกัน ในการที่จะผ่านความยากลำบาก สนับสนุนการขนส่งเสบียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับซึ่ง พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่หิมะเพราะฉะนั้นก็มีอันตรายมากมายจากหิมะละลายบ้างอื่นๆบ้างเพราะฉะนั้นการใช้ เครื่องบินขนส่งขนาดเล็กต่างๆเนี่ยเขาก็ทำกัน แล้วก็ปรากฏว่ามีอนุสรณ์สถาน นะครับที่เป็นความร่วมมือของสองฝ่ายมีธงของสองชาติ นะครับที่ทางเมืองที่อลาสก้าเนี่ยยังคงดูแลรักษาอย่างดีท่านก็บอกว่านี่เป็นภาพลักษณ์เป็นภาพจำที่ดีมาก และท่านก็กล่าวว่าใน เมืองหนึ่งเนี่ยในในโซเวียตที่อยู่ใกล้ๆท่านถึงไปไปมาเนี่ยก็มีอนุสรณ์สถานคล้ายๆกัน นะครับ อันนี้ผมนำขึ้นมาเรียนทุกท่านก็เห็นว่า สิ่งที่หนึ่งเนี่ย คุณปูตินเนี่ยท่านต้องการจะชี้ แสดงออกอย่างเต็มที่เลย ว่าประสงค์จะได้มี ความสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างสองชาติ ในเรื่องที่สองที่ท่านพูดก็คือว่า ท่านได้กล่าวถึงจุดประสงค์ ที่สำคัญเนี่ยนะครับของการมาประชุมในครั้งนี้ นะครับ ท่านได้กล่าวว่า สหรัฐอเมริกาและรัสเซียเนี่ยได้ไม่ไม่ได้ประชุมสุดยอดกันมาแล้วสี่ปี นะครับ ครั้งนี้จึงสำคัญ เพราะว่าในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างโซเวียต และสหรัฐอเมริกามีความตกต่ำถึงขีด ต่ำมากที่สุด นับตั้งแต่ ยุคสิ้นสุดยุคสงครามเย็น เพราะฉะนั้นการประชุมในครั้งนี้จึงไม่ใช่เป็นไปเพียงเพื่อประโยชน์ของสองชาติคือสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเท่านั้นแต่เป็นไปเพื่อประชาคมของโลกด้วย นะครับและท่านก็หวังว่า นะครับไม่ช้าก็เร็วเนี่ยท่านจะสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์เปลี่ยนสถานการณ์เนี่ยจากการเผชิญหน้าไปสู่ความร่วมมือ อันนี้เป็นประเด็นที่สองหรือเรื่องที่สองที่ท่านกล่าว เรื่องที่สามที่ท่านกล่าวก็คือเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับยูเครน นะครับท่านก็ถือโอกาสได้บอกผ่านสื่อว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านมีโอกาสที่ดี ที่ได้มีโอกาสคุยทางโทรศัพท์กับท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย หลายๆครั้ง ประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ได้ส่ง นะครับ Special Envoy หรือทูตพิเศษเนี่ยเดินทางไปรัสเซียหลายครั้ง ทางรัสเซียก็ได้ให้รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยได้ประสานงานได้พูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ท่านบอกว่าท่านมีความเข้าใจดีว่าการยุติปัญหาของยูเครนนั้นเนี่ย นะจำเป็นที่จะต้องให้ความ หลักประกัน ความปลอดภัยความมั่นคงของยูเครน อันนี้ท่านบอกว่าท่านมีความเข้าใจ เห็นพ้อง นะครับเห็นพ้องกับการพูดคุยเตรียมการที่ผ่านมา แต่ท่านก็ มีความสบายใจ นะครับที่ท่านประธานาธิบดีเข้าท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเข้าใจด้วยว่า สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องไม่ลืมก็คือ ก็จะต้องมีหลักประกันความปลอดภัย ให้กับทางรัสเซียด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในบรรทัดเนี่ยก็จึงเป็นการเป็นสองเรื่องที่เป็นใจกลาง ของการเจรจาครั้งนี้ก็คือนะครับหลักประกันความปลอดภัยของยูเครน แล้วขณะเดียวกันก็ไม่ลืมหลักประกันความปลอดภัยความมั่นคงของรัสเซียด้วยเช่นกันสองเรื่องนี้จึงเป็น หัวใจที่มีการเจรจากันในครั้งนี้นะครับ ท่านปูตินนะท่านได้ย้ำว่า ประเด็นของยูเครนนั้น ยูเครนกับรัสเซียนั้นมาจากรากมาจากพื้นเดียวกันมาจากรากเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับสองประเทศนี้เนี่ยก็ถือเป็นก็ถือว่าเป็นเทรเจดี้ก็คือเป็นโศกนาฏกรรม ท่านย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้น และท่านก็พยายามที่จะจะต้องพยายามอย่างจริงจังที่จะแก้ไขประเด็นนี้ นะครับแล้วท่านก็หวังว่า ข้อตกลง ในวันนี้ ก็แสดงว่ามีการตกลงอะไรบางประการไว้แล้วล่ะ นะจะได้เป็นนำไปสู่ สันติภาพในที่สุด นะครับแล้วท่านก็หวังว่า นะครับทางยุโรปนะครับก็จะได้สนับสนุน นะครับการพูดคุยที่ได้พูดคุยระหว่าง ตัวปูตินกับตัวทรัมป์ในวันนี้นะครับ นะครับแล้วก็ไม่สร้าง อะไรให้มันเกิดขึ้นเกิดปัญหาทำให้ เกิด ความเสียหายต่อ การที่จะยุติ สร้างให้เกิดความ ความสงบสุขสันติเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่สามที่ ประธานาธิบดีปูตินท่านพูดประการที่สี่ซึ่งอาจจะถือว่าเป็นการสุดท้ายที่ท่านพูดถึงก็คือว่า ท่านก็ได้พูดถึงประเด็นทางธุรกิจครับ ความสัมพันธ์ทางในเชิงธุรกิจ นะครับเพราะว่าในการประชุมสุดยอดครั้งนี้ก็มี ผู้นำทางเศรษฐกิจ นะครับตัวแทนทางเศรษฐกิจในรัสเซียเนี่ยเข้าร่วมจำนวนมาก ท่านก็บอกว่า ทาง สหภาพโซเวียตหรือทางรัสเซียเนี่ยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีโอกาสอย่างมากที่จะทำดำเนินการทางธุรกิจร่วมกันในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีไฮเทคการพัฒนาด้านอวกาศนะครับทรัพยากรชายฝั่งหรืออื่นๆเนี่ย ท่านคิดว่ามีโอกาส แล้วท่านก็คาดหวังว่าการตกลงในวันนี้ก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้น ไม่เฉพาะนะครับ คำตอบหรือ ปัญหาสรุปของยูเครน นะท่านก็ชี้ว่า ไอ้เรื่องการตกลงวันนี้ นะไม่เฉพาะตกลง เพื่อเป็นข้อยุติเกี่ยวกับปัญหายูเครนแต่ก็จะเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ นะครับที่จะเกิดความร่วมมือกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับ โซเวียต ท่านเห็นไหมครับว่า ก็มีทั้งเรื่องเศรษฐกิจนะครับความร่วมมือที่จะกลับมา นอกเหนือจากปัญหายูเครนนะครับ ท่านได้ปิดท้ายนะครับ ท่านได้ปิดท้ายปูตินได้ปิดท้าย คำแถลงของท่านท่านบอกว่า จากเหตุผลทั้งปวงเนี่ย ท่านจึงเชื่อ นะครับว่ามีเหตุผลอย่างเต็มเปี่ยมที่จะเชื่อได้ว่าจากจุดเนี้ย จะก้าวไปสู่ การยุติความขัดแย้งกับยูเครนได้ นะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าถ้อยแถลงของปูตินเนี่ยก็ทำให้เราเห็นภาพ ถึงความมุ่งมั่นพยายามที่จะสร้างให้เกิดความ สัมพันธ์ที่ร่วมมือกันใหม่ เปลี่ยนจากการเผชิญหน้ามาสู่การร่วมมือกัน นะครับแล้วก็เปิดศักราชหน้าใหม่ แล้วก็นำไปสู่การยุติ นะครับในเรื่องของ ปัญหากับยูเครน อันนี้ก็ก็ก็เห็นถึงเจตนำจำนงนะครับเรามาฟังท่านทรัมป์บ้างท่านทรัมป์ท่านก็ใช้เวลาสั้นๆครับ ในการพูดสรุป ในการประชุมสุดยอดที่อลาสก้า นะครับ ท่านก็บอกว่าท่านเห็นด้วยหลายเรื่องละมีข้อสรุปที่เห็นด้วยกัน การประชุมการที่อลาสก้าเนี่ยมีหลายเรื่องที่เห็นพ้องกันระหว่าง คุณทรัมป์กับปูตินเนี่ยเห็นพ้องกัน แต่ก็ยังมีหลายเรื่องที่ยังยังจะต้องคุยกันต่อไป นะครับ นะจริงๆท่านท่านบอกว่าหลายๆเรื่องที่พูดคุยเอามาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ คณะทำงานของท่านเนี่ยได้เตรียมการมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านมาโก้ นะท่านมาโก รูบิโอเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศท่านเนี่ยซึ่งเป็นคณะทำงานสำคัญเนี่ยในการเดินเรื่องนี้ได้ทำงานมานะท่านก็บอกว่าท่านจะได้นำเอาสิ่งที่มีการหารือกันเนี่ย นะครับแจ้ง หรือข้อตกลงเนี่ยแจ้งให้ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้และก็ทางผู้นำยุโรปนาโต้ได้ทราบ นะครับแล้วก็จะเชิญมาหารือกัน นะครับที่ผมเรียนไปว่าวันพอประชุมที่อลาสก้าสิบห้าสิงหาสิบแปดสิงหาท่านก็เชิญ คณะเนี้ย เซเลนสกี้กับยุโรปเนี่ย นะครับแล้วก็ยูเครนเนี่ย ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยไปประชุมนะครับ สรุปสุดท้ายท่านก็บอกว่า นะท่านท่านทรัมป์ท่านก็ไม่ลืมที่จะกล่าวว่า ในการพูดคุยครั้งนี้ก็มีผู้นำทางเศรษฐกิจเนี่ยทาง นักธุรกิจของโซเวียตมาร่วมประชุมด้วย นะแล้วก็ นักธุรกิจโซเวียตก็ประสงค์ที่จะมีความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านก็หวังว่าจะได้คุยกับปูตินอีกนั่นก็คือหมายความว่า เพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันไปถึงจุดสุดท้าย ของการยุติสงคราม นะครับ ในการผมอยากจะให้ภาพ จากภาพจากอลาสก้าเนี่ยมาถึงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกาเมื่อวันจันทร์ นะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่าการประชุมหรือการแถลงข่าวหรือการประชุมร่วมระหว่าง เซเลนสกี้นะประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยของยูเครนกับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ ขณะพูดคุยกันเนี่ยก็มีสื่อ นะเตรียมรออยู่รอบๆนะครับนะเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันก็มีทั้งในเรื่องของยูเครนโดยตรงแล้วก็อาจจะ ผู้สื่อข่าวอาจจะแทรกถามเข้ามาก็เลยเป็นเรื่องแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากจะสรุปประเด็นนิดหนึ่งว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ย ได้คุยอะไร นะครับในช่วงที่ไป พูดคุยกับท่านประธานาธิบดีทรัมป์ในรอบนี้นะครับ คุณประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยแจ้งว่า หัวใจสำคัญคือท่านบอกว่า ท่านอยากจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป ในเรื่องของความหลักประกันความมั่นคง นะครับต้องการที่จะให้ ช่วยให้ยูเครนมีความเข้มแข็ง เช่นการฝึกทหารหรือว่าการ เรื่องเกี่ยวกับระบบการสื่อสารการควบคุมการสื่อสารต่างๆนะครับ ทาง ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย นะครับท่านก็ได้ตอบ ที่นี้จะเห็นได้ว่าการพูดคุยก็เป็นไปในบรรยากาศที่ราบรื่น ในบรรยากาศที่ราบรื่น ทางประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ ตอบแจ้งในทำนองว่า ท่านเนี่ยรับฟังข้อเรียกร้องของยูเครนแล้วล่ะ แล้วก็มีความเข้าใจ ต่อปัญหาที่เกิดมีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่มีผู้เสียชีวิตจากการต่อสู้ ในยูเครน นะครับ ท่านก็เน้นว่าท่านกำลัง ช่วยยูเครนอยู่ นะแต่ว่าท่านก็เติมเข้ามานิดหนึ่งว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะท่านก็ทำให้ไม่เสียเสียเสียเอ่อเกิดความเสียใจของสองฝ่ายท่านก็บอกว่าแต่ท่านก็รักสองประเทศนะรักทั้ง ยูเครนและโซเวียต นะครับ ท่านก็จะพยายาม นะครับในเรื่องนี้ให้สำเร็จ แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะได้โทรคุยกับปูตินหลังจากหารือเซเลนสกี้แล้ว นะครับในรายละเอียดเนี่ย นะครับคงไม่ได้เข้าไปลึก นะครับจริงๆเข้าใจว่าเขาจะต้องมี working มีการประชุม กลุ่มทำงานเพราะผมเข้าใจว่าอาจจะมีประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของ อาณาเขต เขตแดนต่างๆนะที่มีการต่อสู้กันแล้วว่าจะจัดการกันอย่างไรนะครับ ผมอยากจะมาท่านทรัมป์นี่ขณะที่คุยกับ เซเลนสกี้นี่ก็บอกว่าท่านก็มีอีกห้องหนึ่งนะจะต้องไปประชุม นะครับก็คือหลังจากยุติการพูดคุยกับเซเลนสกี้แล้วนะท่านก็ย้ายห้อง อีกห้องหนึ่งนั้นก็มีคณะ คณะของผู้แทนทาง อี ยู นะทางสหภาพยุโรป แล้วก็ผู้นำต่างๆหลายประเทศครับ นะครับก็มี ทาง จากเยอรมัน นะจากฝรั่งเศสท่านประธานาธิบดีมาคองจากอังกฤษนายกอังกฤษนะครับ คณะกรรมาธิการยุโรปนะครับแล้วก็ตัวแทนนาโต้ ก็รออยู่ที่นั่น เซเลนสกี้ก็ไปร่วมนั่งนั่งนั่งฟังอยู่ด้วยครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ถือว่าเป็นการประชุมของ ประธานาธิบดีทรัมป์กับคณะของทางยุโรป ที่ท่านเชิญมานะครับ ในการประชุมกับผู้แทนทางยุโรปหรือนาโต้เนี่ยนะครับก็มีประเด็นที่ ผู้แทนต่างๆที่ยกขึ้นมาเนี่ยผมก็สรุปมาสักห้าประเด็น นะครับ ที่อาจจะถือเป็นทั้งความคิดเห็นข้อเรียกร้อง การประชุมครั้งนี้น่าสนใจครับผมก็ถือว่าท่านทรัมป์ท่านก็ได้แสดง ความเป็นผู้นำอย่างมากพอสมควร ก็ถือว่าเป็นผู้นำนำนำการพูดคุยครั้งนี้ได้ดี ท่านให้ทุกคนในที่นั้นเนี่ย ในที่ประชุมได้มีโอกาสแสดงความเห็นพูดคุยซึ่งก็สรุปได้สักห้าเรื่องใหญ่ๆก็หนึ่งเนี่ย ในที่ประชุมนั้นเนี่ยนะครับผู้แทนของยุโรป สหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับหรือนาโต้เนี่ยพูดเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันว่า ต้องการที่มีการหยุดการฆ่าทำลายในยูเครน นะครับประการที่สองก็คือว่า ต้องการแก้ปัญหามนุษยธรรม คือมีการหยิบยกเอาเรื่องที่ ในสมัยในช่วงที่เกิดสงครามใหม่ๆระหว่าง ยูเครนกับโซเวียตเนี่ยนะครับ ก็มีการอพยพเอาเด็กๆจำนวนหนึ่งเนี่ยกลับไปดูแลในโซเวียต อันนี้เขาก็ถือว่าเป็นปัญหา สิทธิมนุษยชนอยากจะให้ มีการนำเด็กนั้นกลับมาสู่พ่อแม่ ประการที่สามก็คือ ต้องการให้มีการสร้างความเข้มแข็งให้ยูเครน นะครับซึ่งอันนี้ก็ อย่างท่านมาคงท่านบอกไม่ใช่ความเข้มแข็งในปีนี้ปีเดียวนะมันต้องสร้างความเข้มแข็งสักสำหรับสิบปีข้างหน้าด้วย ประการที่สี่ก็คือว่า หลักประกันความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสร้างหลักประกันความมั่นคง ให้กับยูเครนอย่างเดียวแต่ต้องมีหลักประกันความมั่นคงให้กับ ยุโรปด้วย นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ายูเครนและยุโรปนะเวลาที่ ประเทศทำคุยกับทาง ปูตินทางโซเวียตก็บอกว่า ก็ต้องไม่ลืมหลักประกันความมั่นคงของโซเวียตด้วยนะ นะครับในบางคุยกับยุโรปยุโรปบอกว่านอกจากหลักประกันความมั่นคงยูเครนก็ต้องหลักประกันความมั่นคงของยุโรปด้วย สุดท้าย นะครับก็มีบางท่านหนึ่งท่านก็ มีผู้แทนในยุโรปบางท่านบอกว่าสนับสนุนให้ใช้ Article ห้า ก็คือหมายถึงว่าบทบัญญัติข้อห้าซึ่งเข้าใจว่า ผมไม่ได้กลับไปดูทีของนาโต้นะครับก็คงหมายความว่าก็คือกรณีที่ถ้าเกิดมีการลุกเข้ามานี่ก็นาโต้ก็จะร่วมกันเข้าไป ต่อสู้ก็คือให้เอาหลัก เอา Article ห้า เนี่ยนะมามาใช้ด้วยอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่มีการคุยกับทางยุโรปนะครับ ทำสรุปว่ายังไง นะครับ ทำก็ สรุปปิดไม่ไม่ไม่ได้ยาวนักนะครับท่านก็บอกว่า เขาเห็นว่า ตัวทรัมป์เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะพยายามได้ทำงานร่วมกับทุกฝ่าย เพื่อให้แน่ใจว่าการยุติสงครามหรือสันติภาพจะเกิดขึ้นเนี่ย เป็นสันติภาพที่เกิดจะเกิดขึ้นเป็นระยะยาว นะครับแล้วก็ท่านเองเนี่ยให้ความสำคัญกับยูเครนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องที่เกี่ยวกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น นะท่านก็อยากจะให้แน่ใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้หยุดลง นะหลังจากนั้น ท่านก็บอกว่าหลังจากนี้ท่านก็จะได้เร่ง นะครับก็คือหลังจากที่มีการพูดคุยกันในครั้งนี้แล้วเนี่ยแล้วก็อาจจะมีการไปคุยกันในรายละเอียด แล้วก็จะมีการเร่งนัดประชุมสามฝ่าย นั่นหมายความว่าอีกไม่นานอันใกล้นี้ก็จะมีการประชุมสามฝ่ายระหว่าง นะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ ประธานาธิบดีปูติน และก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ เพื่อทำข้อตกลง นะครับเราก็คาดหวังว่านะครับจะเกิดวันนั้นแล้วก็มีข้อตกลงเกิดขึ้นจริง ผมมีข้อคิดเห็นนิดหนึ่งครับ จาก การฟังแถลงของผู้นำ นะครับของปูตินของคุณทรัมป์และก็ของเซเลนสกี้และก็ผู้นำยุโรป เราก็จะเห็นได้ว่าที่อลาสก้านั้น นะครับชัดเจนที่สุดนะครับว่า นะครับคุณปูตินเนี่ยประธานาธิบดีปูตินมุ่งหวังที่อยากจะให้ ทุกอย่างมีความยุติ แล้วก็จะได้เปิดศักราชใหม่หน้าใหม่กับสหรัฐอเมริกาในเรื่องความสัมพันธ์ที่ เป็นความร่วมมือ นะครับแล้วก็ฟังจากผู้นำที่พูดในเรื่องที่ ที่วอชิงตัน นะครับก็ ยังอยู่ในประเด็นเดียวกันคือหลักประกันความมั่นคง ของยูเครนและของยุโรปนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าก็ยังมีจุดหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับดินแดนของยูเครนเนี่ยนะครับที่ไม่ได้พูดคุยกันในวันนี้แต่เข้าใจว่า มันมีอยู่ใน เอกสารเตรียมการอยู่ซึ่งเขาคงต้องไปคุยกัน ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าการพูดคุยสันติภาพในครั้งนี้ก็น่าจะมีทิศทางที่ดี นะมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่บรรลุผลสุดท้ายได้ พอดูจาก การทำงานผมก็คิดว่าอันนี้ก็ต้องชมเชยว่า ทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาเขาก็มีการทำงานจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านมาโก รูบิโอเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นะผมดูคำสัมภาษณ์ของท่าน นะครับในช่วงหลังจากที่ประชุมที่อลาสก้าแล้วเนี่ยนะครับ นะครับก่อนจะประชุมที่ที่วอชิงตันดีซีท่านให้สัมภาษณ์ไว้ในหลายเรื่องครับประการแรกสุดเนี่ย ท่านบอกว่า นะครับ ในการเตรียมการหรือการเตรียมการของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ครั้งนี้ นะหรือการพูดคุยในครั้งนี้ นะท่านพยายามทำให้ปัญหา มันแคบลง นะครับ นะครับแล้วก็ให้แคบลงคือไม่ไอ้ปัญหาไหนที่ไม่เกี่ยวก็ตัดออกไปให้มันเหลือปัญหาที่แคบลงจะได้พูดคุยกันได้ง่ายขึ้น ส่วนในเรื่องปัญหาความมั่นคงปลอดภัยยูเครนเนี่ยเข้าใจว่าทุกฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องกัน ประการที่สามก็คือว่า สำหรับเรื่องดินแดนซึ่งผมพูดไปแล้วมันอาจจะมีประเด็นเนี่ยซึ่งไม่ได้พูดคุยกันไม่ไม่ได้ปรากฏในสื่อว่าตกลงมาเป็นยังไงเนี่ย เรื่องดินแดนของยูเครนเนี่ย มาโก รูบิโอเนี่ยก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ยูเครนต้องตัดสินใจ นะแล้วท่านก็ย้ำต่อไปว่า นะ ในการเจรจาครั้งนี้สองฝ่ายก็ต้อง ยอม ยอมที่จะ เสียอะไรไปบ้าง นะครับไม่มีฝ่ายใดจะได้อะไรทั้งหมดคือต้องยอมเสียบ้าง นะท่านก็หมายความว่าคิดว่าท่านก็หมายความว่าการเตรียมการประชุมครั้งนี้ถ้ามีการคุยกันในรายละเอียด นะใครจะยอมอะไรใครได้มากแค่ไหน แต่ว่าไม่ชัดเจนว่าทางยูเครนเนี่ย นะท่านได้พิจารณาเรื่องนี้ไปขนาดไหนนะครับจากที่ผมฟังมาติดตามมาเนี่ยนะครับ สิ่งสุดท้ายคือท่านบอกว่า ในการเจรจาครั้งนี้ นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็หลีกเลี่ยง นะที่จะ ไม่ก้าวไปให้ถึง ถึงจุดที่เรียกว่าคุยกันไม่ได้ นะก็คือ พยายามที่อยู่ในจุดที่คุยกันได้อะไรที่คุยไม่ได้ก็ก็เลี่ยงไป นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในความพยายามเช่นนี้ นะก็เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย นะครับถ้าทุกฝ่ายยังมีท่าทีที่จะหมายถึงว่าให้บรรลุ นะเจตจำนงในเรื่องการยุติ นะสงครามในยูเครน แล้วก็นำสันติสุขมาให้ทุกฝ่าย แล้วก็มีหลักประกัน นะต่อทั้งยูเครนต่อโซเวียตต่อยุโรปเนี่ย นะครับแล้วก็ ทางสหรัฐอเมริกาในฐานะที่เป็นผู้ facilitate ใหญ่เนี่ยทุกฝ่ายพอใจ นะและมีข้อยุติได้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดี และก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของสังคมโดยส่วนรวมด้วยตัวของโลกด้วยนะครับวันนี้ผมคิดว่าก็คงจะเป็นการนำข้อมูลมาให้ทุกท่านได้ทราบนะครับความจริงก็เป็นเรื่องที่ไกลตัวเราสักนิดหนึ่งนะผมเองก็ตั้งใจครับว่าเดี๋ยวถ้ามีเงื่อนไขได้เตรียมข้อมูลเพียงพอเนี่ยก็จะนำเรื่องสันติภาพระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย นะครับมาพูดคุยกับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อจะมาช่วยกันดูว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิดสันติภาพ ระหว่างไทยและเขมรเนี่ยที่ยั่งยืน นะที่ยั่งยืนเพราะว่าเพราะว่าจากถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่เกิดพิพาทเรื่องเขาพิพาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยก็ผ่านมานะห้าสิบปีแล้ว นะแต่ว่าความขัดแย้งก็ยังลงอยู่มาก แล้วก็เราจะทำไงถึงจะให้ ไม่ให้ความขัดแย้งเนี่ย ต่อเลยไปถึงอนุชนรุ่นหลังนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะคุยกันต่อไปครับและถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านมีอะไรที่อยากจะให้ผมได้มีโอกาสไปค้นคว้าเพิ่มเติมท่านก็ แลกเปลี่ยนคุยเข้ามาได้นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ